วันนี้คุณสมัครสัมมนาสาขาวิชาคณิตศาสตรศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันหรือยังครับ แล้วทำไมพี่น้องชาวคณิตศาสตรศึกษาจึงต้องไปร่วมสัมมนาในครั้งนี้ เรามีความเห็นจากคนไทยทั้งประเทศไทยครับ ขอเชิญภาคเหนือครับ
ปีนี้นะเจ้าก็เป็นปีแรกนะเจ้าที่เราจัดขึ้นที่ภาคเหนือนะเจ้า อยากให้พี่น้องเราทุกคนนะเจ้าไปเที่ยวภาคเหนือด้วยกันนะเจ้า เรื่องรถเรื่องรานะเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงเจ้า ปี้เปิ้ลจะดูแลอย่างดีนะเจ้า อยากให้ไปเที่ยวด้วยกันนะเจ้าบ่ต้องถงบ่ต้องถามสุขภาพสักคำนะเจ้า
ต่อไปตัวแทนจากภาคอีสานครับ
ครับผมผมก็เป็นตัวแทนภาคอีสานเนาะครับเนาะหาเช้ากินค่ำสัมมนาเที่ยนี่ได้ยินว่าถูกแรงครับพี่น้อง พันแปดพะนะว่าแค่พันแปดแต่ว่าได้ยินข่าวมาว่าเพิ่นสิลดลงอีกเออลองติดตามข่าวเบิ่งเด้อครับเด้อเรื่องกินเรื่องอยากบ่ต้องเป็นห่วงครับทางทีมงานเขานี่ให้ฟรีสิบสองมื้อจากสิบแปดมื้อครับพี่น้องโอ้ยหาโอกาสจั่งซี้บ่ได้อีกแล้วไปนำกันเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ต่อไปตัวแทนจากภาคใต้ครับ
อยากให้ทุกคนไปสัมมนาด้วยกันนะครับ ผมคนใต้ ผมไม่เคยได้เที่ยวภาคเหนือเลย อยู่ใต้เที่ยวแต่ทะเล ครั้งนี้สัมมนาครั้งนี้พาทุกคนไปเที่ยวภาคเหนือด้วยกันครับ เรียนรู้วัฒนธรรมภาคเหนือด้วยกัน อยากให้ทุกคนสมัครสัมมนาเร็วๆนะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
สัมมนาของเราไม่ต้องส่ง เอส เอ็ม เอส ไม่ต้องเล่นเกมชิงโชค เพียงแค่คุณเดินเข้ามารับใบสมัคร พร้อมเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท จ่ายเงินภายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ และร่วมเดินทางไปกับเราในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สาม สิงหาคม ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่กับการเดินทางไปภาคเหนือกับเรานะครับ อย่าลืมนะครับ สมัครกันเยอะๆ
ไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกันนะครับ
ไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนะคะ
ไปด้วยกันนะครับ